โยกแล้ว
ยิงมั่วๆอย่างเงี้ย
ใครไม่เคยเก็บจะไปในหนูหรือเปล่านะ ตามันแตกแล้วพี่
ว่าหนูกำลังจะดาวใน
โอเคสกายอยู่กับฉัน
สอง
โอ้โหเยอะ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 
โอ้
มองอะไรไม่เห็นเลย
นั่งนิ่งเลย
โอ้โหกดทะลุละทะลุกล่อง เอาเลยเอาเลย
One enemy remaining.
อะไรอะหนูวนไปแล้ว
เอากระสุนจะตายแล้ว
เดี๋ยวอยู่ตรงเจนอะตรงเจน
ใส่อยู่ตั้งสองนัด
เชี่ยอุ้ยเมื่อกี้ไอพีตกไป15เลยว่ะติดอยู่
โอ้นี่เฮลิคอปเตอร์ช็อต
ทำไมมันต้องวิ่งยิงด้วย
เจ็บมากอยู่ tower
โอ้โห
เจ็บมากอยู่ tower เออไอ้เหี้ยเจ็บทุกคนเลยน่ะ สวยสวย
One enemy remaining.
สวยช้างมัน
หลังคาเชียว
Shoot. Feeling sight.
I have drone.
Hello.
KO.
ฮัลโหลหัวอะไร
อะไรไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินอะไรเลย
ใช่เหรอ
เออ
ไม่ได้ยินเพิ่งได้ยิน คุยกับใคร
จะเจอหัวไหล่
หลังนะหลังชอบ
หลังไม่มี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 
One enemy remaining.
เอาตาย
เกือบแตก สวยดิ
กูยิงทั้งแม่งทั้งตัวปลอมเลย
Cutting their vision.
โอ้
ไม่จริง
One enemy remaining.
วู้ช่วยกูได้ดีมากครับ เฮ้ยในไซส์เฮียอะไร ส่วนว่าในไซส์ โซว่าในไซส์
แต่ว่าสาย let's go มีตัวหนึ่งเสกแชมเบอร์ เอาอยู่แชมเบอร์เอาอยู่
ไทย
ไม่อยู่ละ
ไอ้ที่นี่คนไทย ดูดิ
อุ้ย
One enemy remaining.
อยู่แถวนั้นละ
โอเคพี่ช่วยได้ หลบเลยก็ได้นะพี่รอวางเดี๋ยวพี่ค่อยไปยิงให้
มันจะเล่นเอ
นะครับ
โอ้70เศษเอไซทู เอไซนะ
Spike planted. One enemy remaining.
สวยพี่ช้าง
ไอ้สัตว์นี่
ปล่อย
ตายเลย
ไปเลยมันเหม็น
เพื่อนกูตาบอดไปแล้ว
มิดมามิดไปเฮเว่นตัวหนึ่งนะ
ดูสโมคก็ด้วย
โอ้โหมาแล้วในไซ
เพิ่งวางเพิ่งวาง
โดนไปเยอะแล้วโดนเยอะไปแล้ว
บิงซูสวย
อะไรบิงซูทำไม
ไม่บิงซูจะตายเมื่อกี้พี่ช่วยไม่ทัน
You want to play? Let's play.
แม่งเลิกจะเอาไปยิงดีกว่าแต่มันเอาอะไรยิงดีวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบงค์
สามตัวสามตัว
สองสามตัวเลย
ดักไว้ดักไว้
ยิงบิมแล้วโดนแชมเบอร์ยิงทะลุหลังบิม
อาจารย์มอ
สวยเลย
โดนตีทางนั้น
ไปจะเหมือนในสาม
น่าจะมิดนะไม่มิดก็บีไปเลย
รอมันเข้าไปวางกันแล้วพลอยเข้ากดอันติใส่มัน
อุ้ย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 เทป
เกือบ ปาเต็มแล้ววิ่งหนีเลยก็ได้นะ มันวิ่งตามมันวิ่งตามพลอย
One enemy remaining.
ไม่รู้ว่า
ในซ้ายเลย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 
สวยงามอลังการ
ไอพี่โดนออฟล็อกอยู่หลบไปได้ปะไอพี่ยิงไอที่นี่
หนูไม่ตายได้ไงวะเฮีย
ฮิวไหมอ่ะ
เดี๋ยวหนูคิดไป
ที่นี่ไปฮิวไหม
เอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษเดี๋ยว
เดี๋ยวฮะไอ้ดักตรงนั้นแหละไม่ต้องออก
นะกูโอ้ตะลิง
ก็เห็นคนเดียวนะ
One enemy remaining.
ไป
Spike down A.
ห้องน้ำมันเก็บออฟ
สวยสวยหนูไม่ตายได้ไงวะเฮีย
เฮ้ยมีคนวับมีคนวับ
ดักไว้ดักไว้
หนูแพ้เลยนะ
แป๊บนึง
โดนนัดหนึ่ง
พี่ไอพี่ดูกล้องพี่ดูกล้องหน่อยพี่ดูกล้อง
ไม่กล้องเดี๋ยว
มาพอดีเลย
มาแล้วพี่ไอ
สัตว์ตัวนึง
พี่ช็อตมันมาแล้ว
สวย
One enemy remaining.
เทปเทปเทป
เชื่อพี่ดูทางหันแบบหันบอกเลยอะ
โอ้
เอาแม่งเลยมันอยู่ช็อตหมดเลยมั้ง
สองคนช็อตสองคน jett ไม่เห็น
ซ้ายหลังซ้าย
เอ็ดแรมอ่ะ
เชี่ย
ถังบอกกูลุกมาทำไม
เราเลยเดี๋ยวมึงทำได้
โอ้โหมึงยิงเฉียวมึงเลยนะ
30 seconds left.
เอ็ดสองรอบไป
One enemy remaining.
ไม่ได้ใช้ ulti แล้วอยู่ช็อตนี้
อยู่ตัวเองก็จบเลย
เนี่ย
ไปแล้วก็โยนไปกินอะไรมาก
นี่แหละกัด
สวยสวย
อีโคเด้อ
อัดเหรอ
เข้าได้ปะเข้าได้ปะเข้าได้ปะสองคนเลยสองคนเลย
อ่ะของ
สวย
แถม
สวย
อู้
เอ้ยอยู่ด้วยกันหมดเลยอะ
One enemy remaining.
สู้เขาพี่
ทีทีครับ
มันกดอันตีเหรอ
อยู่หอคน
อยู่ฮออยู่ฮออยู่ฮอ
ตัวหนึ่งสวยอยู่หอตัว
อยู่ฮอสติล
ทีทีตัวเอ้ยเออ
วาร์ปตัววาร์ปตัว
โอ้ยอยู่ฮออยู่ฮออยู่ฮอ jett
One enemy remaining.
สวยพี่มา
ทีปะ
วาร์ปวาร์ปตัวนี้วาร์ป
เจอละยิงฟรีเฮ้ย
เฮ้ยเอา
ตัดนะ
Our spike carrier is killed.
Spike down A.
เออค่าเลสไอ้เหี้ยแม่งลูกซองยัดหน้าหนูทุกทางเลยไอ้เหี้ย
เดิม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 ไปเลยลูกพ่อ
ปักเหลือครึ่งหลอดนะ
One enemy remaining.
ตกใจ
ซ้ายน่าจะเข้าทางนู้น
เอลองเอลองเอลองไอ้เหี้ยจะบ้าตายแล้วพี่
มันได้ยินเสียงกู
Cutting their vision.
หมดตี้แล้ววินนี่ก็ไม่เล่นกับพี่แล้วเดี๋ยวนี้
Spike down. Attacker spawn.
ชัดเลยปะมันไม่มีใครอยากเล่นเกมกับพี่เลยอะ
Cutting their vision. One enemy remaining.
จะอยู่ในซ้าย
Cutting their
ออกซ้ายนะเนาะ
One enemy remaining.
Operator behind you, bro.
โอเคโอเค
โอ้เต็มเต็มเลย ตัดเจนได้ตัวหนึ่ง
ถอยมาถอยมา
ไม่ทันแล้วกูตายแล้ว โดนตันที แม่งสตันแบบตรงตัวตลอดเลย
มุมมันต้องตันมาตรงนั้น
ไม่กลัวเข้าไปข้างในละอีกนิดนึงคน จังหวะไม่ดีเองเมื่อกี้ กระโดดออกมาไม่พ้น
เชี่ยเลย ปีสองตัวเลย
โอ้แม่งหันดีมาก
One enemy remaining. Spike down B.
โอ้จัดไปสอง
ไม่มีปืนที่ฉันเอง
อยู่ซ้าย สวย
You want to play? Let's.
You're done.
อยู่บนดูเพไอ้เหี้ยยังพูดไม่จบเลย
Enemy spotted mid. Launching smoke.
ถอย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 เอาไปเลย
ไป
สวยสวยเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
ช็อตตัวนึง
เชี่ยแม่งสแปมโดนหัวสัตว์
Cutting their vision.
หัว
Spotted mid.
มี market ตัว Chamber ไอซีทีตัวไปกับเพื่อนได้ไหม
พี่ฟุกมีระเบิดนะฮะ
ผมบอกอะ
ระวังการได้ไม่
ข้างหลังมาแม่งมากระโดดข้ามไม่ทัน ใช่
เปิดสโมองพอดีเฮเว่นตัวค่ะ
ได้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 
เอเว่นเจาะแล้วนะ
Healing.
ระวังการเด้นด้วยนะ
มีคนดูการเล่นอยู่ปะ
ไม่มีพี่มันต้อง
โอเคโอเค
ดูกล้องอ่ะเดี๋ยวผมดูข้างบนให้
ดูการเด้นไว้
กระเด็นมา
ข้างบนตัว ข้างบนสองเลยข้างบนสอง เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
น้ำมนต์รอได้
เหลือสามพัดเดือพัด
น้ำมนต์หันขวารอน่าจะรออยู่
โอ้
แบบจากไหนวะ
แชมเบอร์นะเดียวตายนะ
ไม่มองไม่เห็น
เอาให้ได้ดิ
Enemy down.
นะเดียวตาย
Enemy remaining.
ไปชุบใครก็ได้มั้ง
ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้
อยู่ในซ้ายหมดเลย
ลองเล่นดูแล้วลองเล่นดู ไม่น่ามีแล้วชุบคนหนึ่งแล้วก็เอาเลย
Your duty is
วางเลยวางเลยเดี๋ยวดูให้
10 seconds left.